สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามี Toyota Hiace ครับหัวจรวดมาชี้เป้ากันนะครับนะคันนี้เป็น ตัว Super Custom นะครับนะ นี่สายแคมปิ้ง สายท่องเที่ยวรถครอบครัวนี่ได้หมดครับสภาพนี่ค่อนข้างจะดีเลยนะคันนี้ ก็สเปคนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเบนซินครับ 2RZ นะครับ 2.5 cc ครับคันนี้ของเดิมโรงงานครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ ติดตั้งแก๊ส LPG เรียบร้อยแล้วครับระบบหัวฉีดครับก็ยุคน้ำมันแพงก็ แนวนี้ก็ถือว่าดีครับนะผมก็ใช้อยู่นะแนว LPG นี่อย่างน้อยเอาไว้สตาร์ทนอนก็ยังดีครับถ้าอยากจะไปอะไรอะดูแล รักษาเครื่องเอาไว้ใช้นานๆครับหรือว่าไม่งั้นก็ ขับที่ความเร็วไม่เยอะนี่ก็ใช้แก๊สได้นะครับนะ ประหยัดไปได้เยอะเลยครับนะช่วงนี้น้ำมันแพงครับภายในสวยเดิมครับ แผงคอนโซลนี่ ลายไม้ครับ กระจกขึ้นลงนี่ไฟฟ้าครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ครับเซ็นทรัลล็อกนี่มีครับ กล่องเก็บของกลางครับนี่ เครื่องเสียง CD MP3 ตู้ซับนี่ไฟเพดานมีให้ครบครับ เบาะหนังทั้งคันนะครับนี่ แอร์เย็นรอบคันครับเบาะหลังนี่หมุนชนกันได้นะ แถวกลางนี่พับเป็นโต๊ะกินข้าวได้ด้วยครับรุ่นนี้เขาจะมีความ อเนกประสงค์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะถ้าเป็นตัว Super Custom นี่ครับ ภายนอกก็สวยเดิมๆครับตามอายุนะ ล้อแม็กครับขอบ17นิ้วยางโยโกฮาม่าครับปี19นะครับนะดอกเต็มครับ ก็เอกสารชุดโอนครบครับภาษีเพิ่งต่อครับปี66นะครับขับทางไกลได้สบายครับ ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจ ก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะลองดูแล้วกันครับโอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ